ทุกคนมาแล้วนะคะนิตยสารพี่บี คือตอนแรกอะเมื่อวานอะถามร้านเขาไปใช่ปะว่าแบบเออพี่คะเขาลงเลขแท็กให้ใช่ปะแล้วแบบพี่คะพี่ส่งมาพร้อมบั้มพี่บีเลยไหมสีแบบไอไออันนั้นอะก็คือรออยู่ใช่ไหมก็คือเห็นคนอื่นเขาได้แล้วก็แบบไม่เคยส่งมาพร้อมกันปะวะอะไรเงี้ยแล้วถามไปบอกว่าส่งพร้อมกันค่ะแล้วก็ลอยเดี๋ยวจะจ่อไว้ว่านิตยสารต้องมาพร้อมบ้างไม่ได้บอกว่าเอออัดคลิปทีเดียวเนาะสรุปมาแต่นิตยสารจ้ะบั้มบั้มแบบเราก็ตอบว่าจะส่งพรุ่งนี้รอบพรุ่งนี้หรือเปล่าหรือว่ายังไงอะเราบอกว่ายังไม่รู้อะแต่คือแบบ แต่คือแบบมันดีอะเธอ ไม่มีการ์ดใช่ปะ ขอแป๊บนึงนะไม่มีการ์ดเนาะ โอเค ไม่มีโอเคไม่มีค่ะ เดี๋ยวเปิดหาพี่บีแป๊บนึงนะ พี่บีเหมือนจะเห็นอยู่นะ พี่บีไปไหนพี่บี คือเล่นเนี่ยคือมีแต่นาฬิกา เป็นแบบเลย เฮ้ย พี่บีไปไหนอะ ทุกคนพี่บีหายไปอะ ที่บ้านหายเจออยู่เลย สรุปหน้าปกก็คือเป็นแค่พี่บีอย่างเดียวข้างในไม่มีอะไรนี่ไงเจอแล้ว อ่า นี่นะคะ Be himself เจ บี นะคะนี่ อันนี้ก็คือเป็นภาษา ภาษาจีนทุกคน อันนี้เป็นภาษาจีนอ๋อมันฮ่องกงเออนึกว่าของเกาหลีของฮ่องกงนะคะนี่ อืม อ่า บทสัมภาษณ์ทุกคนแบบว่าไปหาแปลกันเอาในเน็ตก็ได้นะในเน็ตน่าจะมีอะพวกเนี้ย เฮ้ยรูปนี้พี่บีหล่ออะนานๆผมไม่ค่อยเห็นพี่บีใส่ขาสั้นเนาะใส่ขาสั้นแล้วดูดีว่ะเพราะพี่บีใส่ขาสั้นอะ เธอใส่ฟิลเตอร์ให้ลูกชายฉันได้ปะ จะใส่ฟิลเตอร์ให้เหนือเวียนหัวทิพย์ฉันได้ปะเป็นเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเธอ นี่ เขาหล่อเนาะเขาหล่อเนาะเบ้าหน้าเขาได้อะอ่ะไม่มีแล้วนะคะก็คือแบบทุกคนดูดิ คิ้วเป็นคิ้วจมูกเป็นจมูกปากเป็นปากเลยอะตาคือแบบเบ้าหน้าเขาเบ้าหน้าเขาดีอะทุกคน เอออันนี้ก็คือ มาแบบนี้ก็มีแค่นี้ทุกคนมันมีไม่กี่หน้าแต่หน้าปกก็คือเป็นรูปพี่บีใช่ก็คือเก็บแล้วก็เดี๋ยวไงรอรอรอร้านเขาตอบมาว่าบั้มพี่บีอะจะยังไงก็ว่าเห็นคนอื่นได้แล้วก็อยากได้ใช่ป่ะเออก็คือตอนนี้ก็เหลือบั้มพี่บีเสื้อพี่มาร์คกางเกงพี่มาร์ครู้ผลิตนานมากแล้วก็ บั้มแบมแบม หลักๆก็ประมาณนี้แหละอ๋อแล้วก็บั้มสปินกับบั้มเกาะเซเอ้ยไม่ใช่บั้มเป็นซีดีเกาะเซจูอะก็คือ สั่งแล้วก็เดี๋ยวรอวันไหนจะมาอีกทีเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวรอดูทุกคนไปแล้ววันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย